มาค่ะ วันนี้เดินเข้าบ้าน เราไม่ได้ล่ามก๊วยเจ๋งนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูว่า
ดูปฏิกิริยา
ปฏิกิริยาจะเป็นยังไง แต่เราต้องย่อง อันนี้กำลังเดินเข้าบ้านกันอยู่ เป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง เพราะว่าถนนยังไม่เสร็จ ไปค่ะ ไปดู เดินกลับบ้านก่อน เดี๋ยวเราให้ดูข้างหน้า นี่ ซอยบ้านเราตอนนี้ก็จะแบบว่าเพื่อนบ้านเริ่มเยอะแล้วค่ะ แต่ก่อนนะ มีอยู่ประมาณ <laughs> สองหลังของเรา สองหลังเนาะ แล้วก็ห้องแถวข้างหลัง เราเลยตัดสินใจไปรับก๊วยเจ๋งมาเลี้ยง ย่องย่อง ไม่ได้ล่ามนะคะ เดี๋ยวดูอาการ เขาจะจำเราได้ไหม เฟิร์นไม่ได้อันนี้เจ๋งนะ
กุญแจก็อยู่
อยู่นี่ อันนี้กุญแจแม่กุญแจ ล็อกไว้เผื่อไฟตก <laughs> เดี๋ยวประตูเปิด เดี๋ยวเบาๆเบาๆเบาๆ
หลับแน่นอน
ไม่หลับ
หลับไหม
ไม่หลับหรอก ยังไม่มาประตูเลย ยังไม่มา ยังไม่มา มีหันมอง <laughs> มีหันมองแต่ถึงมันเพิ่งมั่นใจว่าเป็นพ่อกับแม่ <laughs> ใช่ไหม
Reception
ใช่ปะโอ้ดูทำหน้าดูทำหน้าโอ้
reception
โหทำไงอะแม่เข้าบ้านไม่ได้ตุงตุง เอาไงดี
นั่งคอย นั่ง
เอาไงดี
นั่ง
เอาไงดีแม่เข้าบ้านไม่ได้ เอาไงดี โอ้โอ้วิ่งวน อือหืออื้อหือ ไปแล้ว โอ้โหโอ้โห พ่อขายได้ไหมเดี๋ยวเฟิร์นเปิดประตูให้ มี ท่ออยู่ข้างๆเฟิร์นเอาวางไว้ เนี่ยท่อตรงประตูนะปะ
ไม้กายสิทธิ์
ใช่ไม้กายสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวเฟิร์นไม่ได้นี้ลบเดี๋ยวจะกดรีโมท เธอเตรียมห้ามเจ๋งก็พอ เอายัง ไปไล่
นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งไปนั่งลง มานี่ มานี่ก่อนเลย
ไปแล้ว <laughs>
ชิด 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 ไปชิดยังยังชิด
ไม่ล่ามบ้านพังไหม
หมอบ หมอบ
ห้ามให้เล่น
ยังยังยัง
ห้ามให้เล่นไม้เด็ดขาด
มา
เดี๋ยวไม่กลัว
ชิด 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 คอย คอย เก่งมาก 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 ยัง มานี่ชิด
สติแตกสติแตกอยากเล่น
ยัง ยังไม่เล่น ชิด ชิดก่อน ยัง ชิด เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
จะต้องซบดูเขาซบ
เก่งมาก
ดูเขาซบ ไปดูตรงต้นไม้สิพ่อไปดูต้นไม้สิ
สิงโต ของป๊าป๊า
พ่อไปดูต้นไม้สิแม่เห็นแวบๆดูสายตา
ต้นไม้พ่อ
ดูสายตา
ฮะ
พ่อไปดูต้นไม้สิแม่เห็นแวบๆไปสิไปดูต้นไม้สิพ่อไปดูสิ
ฮะ ไป ไป เอาอีกแล้ว
ใช่ไหม <laughs> อีกแล้วต้นไม้เป็นไง
ใช่ ลากโผล่แล้วก็เจ๋ง
พ่อเจ๋งพ่อตีแล้วเนี่ยเล่นต้นไม้อ่ะ
สองหลายรอบแล้วนะ
<laughs> แล้วดูมันทำหน้า
สักทีดิไหม หนีเหรอหนีเหรอ ฮะ
<laughs> ไปจัดการเลย
ทำไม ถึงเล่น มา
จัดการเลย
นี่
ดูหูลู่เลยหูลู่
ยังชิด เล่นต้นไม้ทำไม
ปรับทัศนคติ
เล่นต้นไม้ทำไม เล่นต้นไม้ทำไมขอโทษก่อนขอโทษ ยัง ขอฮะ ขอโทษ ยังมานี่
<laughs>
ไวนะเจ้าอ่ะ ชิด ชิด
อย่าให้เล่นไม้นะเดี๋ยวมันไม่กลัว โดน
ทำไม
โดน
ทำไมยัง
สลดไหม
สลดไหมฮะ
สลดไหมไม่
หูเนี่ยสอนเนี่ยจำบ้างไหมฮะ ฮะ
เล่นต้นไม้พ่อ อ่ะหาวใส่อีก
ขอโทษก่อน ฮะ ขอโทษ ไม่ เอามือมา เอามือมา แล้วจะกัดทำไมเนี่ย มาชิดก่อนยังไม่เล่น ยัง
ห่วงเล่น
ห่วงเล่นใช่ไหมเอาสักทีดีมั้งชิด ชิด
พ่อเด็ดหูหลุดพี่เจ๋งดูสายตา ให้พ่อเด็ดหูหลุดซะดีมั้ง
เด็ดได้ไหมหูอ่ะถ้ามองบน
<laughs>
ฮะ มองบน
หูหาย ให้พ่อตีซะมั้งไปอยู่วัด
มันไส้จริง ยักษ์
อุ้ยเกือบชนเสา <laughs> อ๋อปักสันปักสัน <laughs> ปักสันปักสันว้า ปักสันดูดูดู
เลี้ยงตัวไหนไม่เด็ดเท่ามึงจริงเลยฮะ ทุบสักทีดิมึงจะหนีอีก
เดี๋ยว หมาพลังเหลือ
มานี่ คิด ยัง คิด
ทุกเย็นเลยนะคะต้องเล่นแบบนี้แหละ
เอา
พ่อกลับมาตอนเย็นต้องอย่างนี้ทุกวัน
เอาด่ะ เร็ว มา ดู
ต้องอย่างนี้ทุกวัน
เอาด่ะดู เร็วเร็ว
นู่นฉีกกระถางแล้วพ่อ
ยัง มานี่ มา สี่
ปวดฉี่ วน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  รอบสาม เปล่าแอบ
มันจังเลยมันจังเลย ไอ้ยักษ์
ฮ่า ฮ่า ไป เดี๋ยวจัดการก๊วยเจ๋งก่อน วันนี้ปิดคลิปเท่านี้นะคะบายบุย
ยักษ์ด่าเจ้าเลยยักษ์